สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไอซ์โมดิฟายนะครับผม วันนี้จะพามาโรงงานหินอีกแล้วนะครับ หิน3-4เนาะ ตักทอยเหมือนเดิม เพราะว่า ตอนนั้นทำคลิปก่อนตอกตรงนู้น เดี๋ยวให้ดู ตรงนู้นครับ นู่น แล้วทีนี้บอกก่อนหน้านี้ว่าจะลงตรงนี้ใช่ไหม จะมาลงคือจะมาปรับหน้าดิน ลองเอาบุ้งกีจิ้มจิ้มเขี่ยๆว่าขุดไม่เข้า เป็นดินดานจอยนะครับ ก็เลย ลงงานหินเหมือนเดิมดีกว่า ง่ายดีเนาะ ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลา ไม่ใช่หรอกเสียบุ้งกีแตก <laughs> เสียบุ้งกีมันแหกอีก <coughs> นะครับ ตอนนั้นผมนั่งหน้าตอนนั้นผม นั่งเลยมั้ง ทำตอนนั้นอะไรมิกหิน คือเอาหินข้างล่างขึ้นมาข้างบนมันจะตักทอยนะ เอาหินข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วก็มิกไป ทีนี้บอกในคลิปว่าจะลงงานหินงานดิน ลงไม่ได้แล้ว ดินทรายตอนนั้นน่าเหมาะอยู่ แต่ประเด็นคือแมวขี้เยอะ <laughs> นะครับ ตรงนี้เป็นดินแดงก็ดินแข็งโป๊กเลย ดินไม่โดนน้ำอ่ะ ไม่เป็นไรเราก็ลงงานหินเหมือนเดิมดีกว่า หินนะไม่ใช่นั่นนะหินงานหิน ไป วันนี้จะมาทำการ อันนี้จะมาทอยหินมาเดิมครับ แต่ว่าจะเป็นการมิ่งหินไปในตัว เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน ตักตัวนั้นขึ้นมาข้างบนเห็นไหม ทั้งแถบเลย แต่ว่าวันนี้เอาแค่10 นาทีพอ ไม่รู้ดิดูที่ว่าถ้าเพื่อนก็เล่นยาวๆไป เอาครับเริ่มกันเลยเนาะก็อย่างว่าแล้วเนาะ ก็ตรงนี้มันมีทรายโผล่ใช่ไหม จะเอาหินตรงนั้นขึ้นมาตรงนี้โปะตอนนั้นผมขุดตรงนี้นี่ใกล้ๆเลยนี่ตรงนี้ แต่ทีนี้รู้สึกว่าหินเริ่มมาข้างล่างหมดแล้ว ต้องมานั่งทำไมไม่เป็นไร เนาะมาครับเริ่มกันเลย อาจจะมีเสียงก๊อกก๊อกดังหน่อยนะครับ เพราะว่ารถมัน นานแล้วอายุมากแล้วรถคันนี้ แค่เปิดมารถกระดาษแล้ว มองมุมนี้ได้ไหม ได้อยู่เนาะ เสียงโทรศัพท์หล่นวะ ไปครับเริ่มกันเลยเนาะ หิน3-4ที่เดิมเวลาเดิม มั้ง ก็อื่นก็สเปนหน้างาน คลิปนี้ถ้าเสียงมันไม่ตกกับคลิปก็ขออภัยนะครับเพราะคลิปเก่าคลิปก่อนอันนี้ลงไปแล้วรู้สึกไม่ได้ดูคลิป เสียงมาก่อนคลิปเท่านั้น คลิปมาก่อนเสียงไม่ใช่เสียงมาก่อนคลิปเลย หินแข็งโป๊กเลย วันนี้เจองานกระดูกเว้ยมันก่อนเจองานอะไรหมู แป๊บนึง ตัดทอยไปก่อน ทอยมันมาเอาหลัง โอ้โหงานหินเว้ย อือหือ อืม กินละ แป๊บนึงนะ วันนี้ไม่ใช่งานหมูหมูแล้ววันนี้งานกระดูก <laughs> งานกระดูกแล้ววันนี้หินแข็งโป๊กเลย ตักทอยมาวันนี้ก่อน แล้วค่อยตักโยนมานี่ นะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเสียงมันไม่ตรงกับคลิปขออภัยนะ ครับเริ่มกันต่อ รถไหล คนเล่นจะลงใส่ตัวไม่โคแล้ว งานนี้ตักน้อยกว่าเดิมเพราะว่าหินมันแข็งกว่า ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นต้องหันมานี่ดีกว่า นะ เพื่อความไวจับรถยกเลย มันเอียงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปลุยต่อ โอ้ย แล้วนั่งไงทีเนี้ยคนอยู่ไกลจังเลย เอาละในที่ละ โอ้ย ไปครับลุกกันต่อพอดีโทรศัพท์นั่น ถ้ามันดำมันวิ่งจะดีนะ โอ้โหเกียดวิ่งที่จะล้าง เห็นข้ามขออภัยนะ เนื่องจากว่าคนเขารู้แล้วตัวอย่าง เนาะ นั่งยืดขาดีกว่า โอ้ยผมครับเปียกน้ำ น่านว่าแล้วไง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราลองถ่ายได้อยู่ อาจจะคนเล่นนิ่งนะ มันจะเป็นช่วงช็อตๆไป มันไม่เป็นไรหรอกเนาะก็ถือว่าเล่นได้ต่อเนาะ ไปครับลุยต่อเลยจะเสร็จแล้ว มันก็ยาวอยู่นะ ตักแล้วที่ตักเนาะ ไปครับลุยต่อ ติดแล้วติดแล้ววะ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่เว้ย นะครับเอาให้เสร็จเอาคลิปนี้ให้เสร็จเลย ตัวนี้ไม่ดีแล้วนะครับหักแล้วนะครับผมแต่ยังใช้ได้อยู่ อุ้ย ยังวะ ว่าเรียบร้อยดี สุดท้ายเก็บงานเสร็จพอดีแต่รถพังครับท่านผู้ชม สลักไม่ใช่หลักดิ เนี่ย ลั่นป๊อกเลยเมื่อกี้เนี่ยเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจบแค่นี้แหละเนาะ part หน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามต่อไปครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ